คือบ่กิ่งบ่กังเลยบ่
อืม
มันก็ดีได้มาแล้ว
เออนี่ขึ้นแล้ว
มาแล้ว สบายดีมัดสุขุสุคนนะจ้าห้าพันคน <laughs> สบายดีทั้งห้าพันคนที่เข้ามารับชมรับฟังจ้า เออ
เว้าเป็นตาดีกะด้อเนาะ หาก็จักนาที
แม่น
ซาวแปด ซาวเก้า ซาวเก้าวิ
แม่น
ห้าพันคน
ยอมาทางผิดก่อนนะพี่น้องเลย
ระวังลูกยอน
ป้าแม่ปุ่มสมัครงะคักแต่พี่น้อง
แข่งเดียวมันเหยียดบ่ได้ดอกพัด
แข่งเดียว
อืม
ตะข้องมันบ่ได้เด้บ่ให้เหยียด มันค้างเลยอ้น กำลังรอ
ค่ะบ่สบายดีทั้งหกท่านจ้าสบายดี สบายดีจ้าสบายดีเด้อจ้าสบายดี
เอามากดไลค์ให้
มาคุยกันพี่น้องเดี๋ยวอันรออัน
ไอ้ให้
หนุ่มๆเพิ่นทำกับข้าวอยู่
คอยให้ซุมเจ้ารุ่นน้ำข่อยว่าซุมเจ้าว่ามันสิฮอดวันที่ยี่สิบสองบ่
ทำกับข้าว เราอยากได้วันที่สองได้ค่ะ จำเป็นแล้วเขาอยากได้วันที่นั่นกะ
ถ้าว่า ถ้าว่าหมอนัดวันที่ซาวห้า เรานับลงมาเจ็ดมื้อ
วันที่ยี่สิบแปดเออวันที่สิบแปดสิบแปดสิบ่ฮอดบ่สิบแปดซุมเจ้า สิบแปดกับยี่สิบสอง
อืม อ๋อ สิ เอา ก็เขา เขากำหนดเท่าใดแหละ
สบายดีทั้งสามทิศสามสิบท่านนะจ้าสบายดี ก็เฮาก็เว้าบ่ได้เนาะว่าเออวันที่สิบห้าเฮาก็เว้าบ่ได้ไปฮอดหมอหมอเพราะว่า
อืม
บ่ได้ได้วันที่สิบแปดได้ที่เช้าได้เนาะเพิ่นเยินไปอีกเนาะ
อืม แม่นแหละ ถ้า ถ้าเบิ่งแต่ตอนเราไปหาไปเช็กคืนใหม่อีกหั้นแหละ
อืม
ก็นั่นเลย
แต่ถ้าเขาเจ้านัดวันที่ซาวห้าก็
หยัง
กำลัง
สัญญาณเจ้าบ่ได้
โอ้ยสัญญาณเน็ตอ้นเป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ
Wi-Fi บ่
บ่บ่แม่น Wi-Fi เน็ตจ้ะ เฮาใช้ค่ะเป็นอีกแล้วอ้น
อืม สวัสดีจ้าสาว ๆ
อืม
สัญญาณเน็ต
มันหมุน
ของเจ้าก็หมุนเนาะ
หมุนน้ำเจ้านี่
อืม เอาเสียงตัวนี้เนาะ
มันเสียงดิ คอมเมนต์
ลงมาสิบเก้าแล้วบาดนี้
อืมเน็ตมันขาดไปซะ
อืม
นะนางใหญ่มาแล้วว่าซั่น
แม่นางใหญ่
ทำอะไรกินบ่าวเต้กับอายกะหน้าจักชุเพิ่นเฮ็ดหยังพี่น้องปิ้งเป็ดบ่ข้างหลังพุ่นล่ะ
อืม
อืมปิ้งเป็ดพี่น้อง
เฮ็ดเลือดแป้ง เดี๋ยวสิ ไปโชว์ฝีมือพี่น้องบนไลฟ์สดคุยกับ เอฟ ซี ก่อนหวัดดีจ้าสาวๆจ้าหวัดดีจ้า
สวัสดีจ้า
ไม่เห็นแม่น้อยมาไลฟ์สดด้วยเลยแม่น้อยเพิ่นก็
ข้าเรียกเพิ่น
เฮ็ดกับข้าวเนาะเฮ็ดกับข้าวหยังอยู่เรือนเพิ่นถ่ายคลิปคือกันนั่นแหละพี่น้องเพิ่นก็ได้
เฮ็ดกับข้าวเพิ่นยังถ่ายคลิปคือกันบ่
นี่ก็สิเฮ็ดกับข้าวกินพี่น้อง อากาหน้าเพิ่น
บ่ยับเข้าได้อย่ายับ
เฮ็ดกับข้าว
หือ
ออกเลย
ปิ้งเป็ด
อ้าว ก็ส่ำนี้แหล้ว จักหน่อยสิเห็นแต่ข้อยนี่เต็มจออยู่
อือฮึ
โอ้ยคือกันแหล้ว
<laughs>
<laughs> มาคุยกันนะจ๊ะพี่น้องสาวแปงกับอ้นก็ลมกัน มื้อคลอดว่าซั่นซะ อ้นสิไปวันที่สิบห้าไปหาหมอแต่บ่ฮู้ว่าสิได้ผ่าวันที่สิบห้าหรือบ่ ถ้าหมอว่าวันที่สิบห้าบ่ได้ก็เยื่อนไปอีกเนาะอ้นเนาะ
บ่สิอั่นอยากผ่าวันที่ยี่สิบสอง
ไปผ่าวันที่สิบสอง ไปผ่าวันที่สิบสองกับ
อยากให้มันใกล้ หมอหั้นเด็กที่สุดหั้นนะอยากให้เด็กน้อยแข็งแรง
เออ
ประมาณ
ส่วนหลายก็มีแต่ทหารเลยนะ
แต่ก็พากันพังเบิ่งนำกันนี่แล้วว่าย้านย้านมันบ่ฮอดหั้นนะ
ที่ไทย ที่ไทยมา
เขาอยู่เป็นชุมชนเลย
ที่ไทยร้อนมากฝนก็ไม่ตกเลยจ้าอยู่ลาวก็คือกัน
เดี๋ยวเป็นไข้แล้วนอนนอนไปแบบนี้
อากาศพอดีอยู่เนาะก็บ่ ตอนแรงๆอย่าเอ้า
ตอนแรกอ้าวอยู่
ว่าจะใช้ยาก็ติดแล้ว
อั่น ทางเรานะฝนบ่ตก ทางพ่อเอื้อยนางน่ะฝนตกเดะ
อืมขอโทษขออภัยพี่น้องอันน่ะเอื้อม มันอยู่ข้างในสิ
คนเป็นกองร้อยเหตุ
กระเพาะกระเพาะขึ้น
แม่นเออนี่
ป๊าโธ่ ปิ้งเป็ดเตะดังแล้วเด้อจ้าพี่น้องเอ๊ย
เบิ่งเด้อพี่น้องเด้ออ้นสิหันกล้องหลังไปให้เบิ่งหนุ่มๆเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นเฮ็ดกับข้าว โอ้
ไหวดีสิเนาะ
โอ้ยหมุนอีกแล้วคุณกำลัง
โอ้ยเน็ตแหละเนาะ
เป็นหยังน้อโทรศัพท์เป็นหยังน้อ เนาะสแปง
สัญญา สัญญาณบ่อยากดีเลยมื้อนี้
สัญญาณบ่อยากดีพี่น้อง หรือว่าเป็นน้ำสิหมดอันน่ะบ่จัก สิหมดเน็ตบ่จักคือว่าสมัครใหม่น่ะนะ มาคุยกันเด้อจ้าพี่น้องมาสักครู่ทุกคน สิเฮ็ดปิ้งเป็ดเลือดแป้งเป็ดกินมื้อนี้พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวอ้นไลฟ์สดคุยกับ เอฟ ซี มาสักครู่ทุกคนแล้วก็สิไปเฮ็ดกับข้าวเด้อพี่น้อง ผิดพอแต่เลือดแป้งแล้วก้าน่ะหนุ่มๆเพิ่นเฮ็ดพี่น้องเอ้ย เอออ้นนี่จักเพิ่นเฮ็ดหยังเนาะ
โอ้ย ตอบ
โอ้ย
สาวอันนี้
โอ้ย
สาวอลิส มันดี
อย่าสู่อยากหุ่นนำข้อยเถาะ
เอาดีว่ะ
อยากปลิวอยู่ลมพัดน่ะ
ติดโควิดก่อน
อยากปิว
อย่าหาซื้อเป็นยัง
เออ สิปลิว สิปลิวอยู่
อ่ะเขางง
ข้อยก็บ่จักแหล้วตัวนี้
มันจะมันสิเป็นระยะระยะระยะเนาะพี่น้องมันหมุนติ้วๆคือกันบ่พี่น้อง เป็นอะไร
เป็น เป็นแนวนี้แหละข้อยไล่อยู่ในเรือนกับนางใหญ่น่ะ
บ่
เขาเจ้าว่าสัญญาณไม่ดี ขาดวรรคขาดตอน เว้ากะกึกกักกัก
บ่
อือ เขาเจ้า ผู้เขาเจ้าเขียนมาหั้นนะ
อืม
แต่ว่า แต่ว่าช่วงนี้ช่องไทข้อยไลฟ์สดบ่ได้นะ
บ่
เขาเจ้าทะ อ่า ทางอันนั้นนางน้อยเว้าว่า เขาเจ้าเขียนมาเว้าว่า ท่ารอเบิ่งอันเดือนสิบเอ็ด วันที่หนึ่งเดือนสิบเอ็ด
อ๋อ
คันจั่งสิได้หรือบ่ได้เขาเจ้าสิให้คำตอบมานะ
อืม
อืม คือมิดอิ่มซิมอยู่เดะ
เป็นโทรศัพท์เฮามันหมุน
ทักทาย ทักทายสบายดีเข้ามาแหน่เด้อ
สบายดีทั้งสามสิบแปดคนนะจ้าสบายดี มาคุยกันพี่น้องในบรรยากาศยามแลงๆเนาะอ้าวจะว่าบ่สแปง
ที่ลาวร้อนไหมคะ
ฮ้อนเด้อจ้า
ร้อน แม่นบ่
มาหากับมาอ้าวตอนแลงนี่ตอนมื้อเว้นนี่ก็มีลมพัดลมหยังอยู่เนาะกับ
สี่สิบแปดแล้ว
ปกติ สบายดีทั้งสี่สิบแปดนะจ้าก็มี เอฟ ซี เพิ่นเว้ามาว่าเป็นหยังคือต้องผ่าคลอดเพิ่นก็เม่นในในของเฮาเป็นหยังคือต้องทำคลอดเองคือบ่ไปคลอดอยู่โรงหมออันนี้คือซื้อมาเตรียมไว้ซื่อๆพี่น้องเพื่อมันฉุกเฉินซื่อๆเนาะสแปงเนาะ
อืม อืม ซื้อ แม่นแล้ว บ่
เฮาบ่ได้คิดว่าสิอันนั้นดอก
บ่แม่นว่าตั้งใจอยากให้แม่นางใหญ่ทำคลอดเนาะจ้ะ
แม่น
จั่งใดก็สิไปผ่าอยู่แล้วอีกแล้ว
เผื่อมันฉุกเฉินเนาะ
เออ เผื่อฉุกเฉินไว้ บางทีผัด
ของเอื้อยบ่เกี่ยวกับของเฒ่าภาพเด้อ มันคนละเอ็กเซนกันบ่เกี่ยวกับของเฒ่าภาพ มันเข้าได้อยู่แล้วนะ
อ๋อแซ่บจักเที่ยนั่นบ่
บางบาง บางทีก็ เพื่อฉุกเฉินว่าซั้นซะพี่น้อง เราส่องบ่ ส่องบ่เห็นแล้วก็ถือ
แม่น คันสมมุติว่าเจ็บซำมื้อแลงนี่มันผัดมื้อนัดผัดสิบห้าบัดนี้เนาะ
เออ เออ ลางเทื่อเราก็ จับกันขึ้นรถไปแล้ว แล้วปะลุดปะลิดแถวกลางทางหั้นนะว่าซั้นซะ ส่ำสิฮอดสวรรค์มันก็โยเหิงเติบได๋
เออ
สามสิบนาทีพู้นใด๋
แม่น
คัน คันตีน
แม่น
ตีนหนักว่าซั้นซะ
แม่นบางที
อืม
เกิดค่ารถค่าลางเราก็เตรียมไว้เผื่อเราฉุกเฉินแบบนี้นะ
อืมเกิดค่ารถค่าลาง เตรียมฉุกเฉินเด้อ บ่แม่นว่า
หรือว่าสิไปโรงหมอแล้วผัด
สิตั้งใจคลอดอยู่เรือนเนาะ
แม่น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 
บ่บ่แม่นแนวนั้นเด้อจ้ะพี่น้องเอ๊ย
แม่น
จักหน่อยสิว่า โอ้ หมอตำแยใหญ่ว่า บ่แม่นเด้อ
นี่
เวลา สมมุติว่าท่านหมอหรือว่าแม่ปุ้งนี่เพิ่นนัดว่ามื้อนั้นเนาะ แต่ว่ามันเจ็บก่อนมื้อนั้นแหละ เจ็บแบบกะทันหันอีกเดะ หามขึ้นไปใส่รถเพิ่นแล่น มันบ่แม่นคราวใกล้ใด
นั่นแหละ
ไกลเติบใดเข้าสวรรค์ก็
แม่น
จัก จักหลัก
สามสิบ
สามสิบ คันเร่งเต็มตีนก็ว่าจั่งซั้นซะ ซาว ซาวนาทีว่าซั้นซะ เอ้า
เก้านาทีก็สมมุติว่าสิออกแล้วผัดขับรถอยู่
เออ เออ สิออกแล้ว เอ๊ะนะเลอ มันปะรูปะลอออกมาแล้วจำเป็นได้จอดกันอยู่กลางทาง ซื้อไว้เพื่อฉุกเฉิน
แม่น <chuckles>
บ่ บ่แม่นว่าสิ อั่น ว่าอยากมาทำคลอดอยู่ในเรือนเองเนาะ
แม่น
อ่า เราซื้อไว้ก็เป็นการดีนะ
แม่น
อืม จักหน่อยสิว่าโย่
นะ
หมอตำแยใหญ่บ่ว่า ถ้าเจ็บท้องคือแม่นางใหญ่นี่ คันบ่เตรียมแนวนั้นแล้วบ่ทันเด้อจ้ะพี่น้องเอ๊ย ถ้าเจ็บนี่เพียงเท่าสามสิบนาที ไปโรงหมอนำบ่ทัน เหี้ย
สบายดีสาวๆจ้าสบายดีเด้อจ้าสาวอุดรกินแซ่บ ถ้าเจ็บปั้น อิหยังก็สแปง นับมาใกล้
สาธุเห็นแต่หน้าข้อยบาดนี้
ๆนับมาใกล้ๆเออเห็นหน้าเห็นนำกันหมด
ถ้าเจ็บปั้นก็พาสาวอ้นไปโลดเด้อจ้า สาวแป้งก็ ก็ขอแต่ว่าให้เจ็บหั้นนะพี่น้องเอ้ย <laughs> แต่ว่าถ้าเกิดง่ายคือแม่นางใหญ่นี่ ถ้า ถ้าเกิดง่ายคือข้อยนี่ จากเซโนไปสวรรค์นี่ถือว่าได้สองเทื่อ สองลูกออก
เนาะ
<laughs>
ป๊า
เข้าไปฮอดโรงหมอเมืองนี่ยังบ่ทัน
เนาะ
คันข้อยใด
เนาะผู้ใดง่ายเนาะอ้นเนาะ
จัก จัก จักผู้อันนั้น คือน้องมุกนี่นุ่งเครื่องสิไปเอา อั่น สิไปแบงก์สิไปธนาคารแหละ สวมเครื่องเข้าไปแล้วเรียบร้อยแล้ว เพียงแต่ว่าท่าไปเอาปึ สมุดบัญชีซื่อซื่อ แล้วออกมาแล้วรู้สึกว่าเจ็บแล้วเข้าห้องน้ำ ขลาดออกเลย
อืม
อืม หั้นแหล้วจั่งว่าข้อยเว้าว่าถ้า ถ้าเป็นข้อย
ง่ายก็ง่ายเนาะผู้ง่ายกับผู้ยากก็ยากเจ็บแฮมมื้อแฮมคืนแต่ละคือเฮานี่
เออ
บ่แฮมเลย
เฮาเจ็บแฮมมื้อแฮมคืนเฮานี่เจ็บท้องเกิดลูกนะ
เข้าใจจ้าสาวแป้งเป็นห่วงอ้นใหญ่ แม่นแล้วก็
จ้าขอบพระคุณหลายๆเด้อที่เป็นห่วง
อั่น เว้าเฮ็ด เฮ็ดจั่งซี้เพื่อฉุกเฉิน เพราะว่าแม่นางใหญ่เคยเจ็บแล้วไปโรงหมอบ่ทันจักคนเลยว่าซั้นซะ
อืม
แล้วซื้อมาไว้ก็เป็นการดี ลูกสองสามคนทำคลอดเอง <laughs>
อืมอันแหละอันนี้ก็
เจ้าบ่ย้านเนาะ
เออ ย้านก็จำเป็นแหล้วเจ้าเอ๋ย สิเฮ็ดจั่งใด คงมันไปไว
คันนี้บ่เรียนแพทย์เรียนหมอมาแล้วบ่นั่นได้คันเรียนแพทย์เรียนหมอ
ไปไสบ่ทันแล้วเดะ
เกิดเองได้ไปตัดสะดือให้เจ้า
มาจังเก่ง
ตัดเอง
ตัดเองอีก
ล้างเอง
อื
อืม
ม
มีแต่
คันเราเรียนมาเรารู้เด้
ให้ลูกสาวผู้ใหญ่หั้นว่าเตรียมตัวสิไปโรงเรียนหั้นเดะว่าแม่เจ็บท้องเดะมื้อนี้เตรียมผ้าอ้อมไว้ ก็ ก็รู้สึกว่าเตรียมไว้อยู่แต่ว่าไผสิขับรถให้เราบัดนี้หั้น ลูกสาวก็ขับรถยังบ่เป็น
สอนกว่านางใหญ่นะ
อืมขายาวๆน่ะถึงแล้ว
ขายาวอยู่แต่ว่ามันหาก็สิบสี่ปีเท่านั้นก็บ่กล้า
สอนแล้ว
สาวอ้นจะคลอดแล้วบ่จ้า นั่งตะลึงก็คือ
ยังยัง
คือเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> นั่งตะลึงก็คือกันคือทรงทรงแม่
มันมันอันนั้นได้มันอยู่ยากได้เจ้าเอ้ยจะสิให้ข้อยเฮ็ดแนวใดล่ะเอ้ย
ตะลึงใหญ่นะตะลึงไม่กว้าง
คันเจ้าอยู่ไฟนี่เจ้าสินั่งบ่ได้พอสามมื้อ
อยู่ยากนอนยากลุกยากนั่งยาก
มันอันนั้นเนาะมัน
มันเป็น
อยู่ผ่า
บ่เรียบ
ดิ้วนี่
คลองแต่มือออก
มัน มันบ่เละ
ซื้อสาดมาใส่สองพื้นเลย
สาดใส่ก็เจ็บคือเก่า
เจ็บเลยแบบนี้
สาดเตยเนาะยังบ่เจ็บ
เตยก็เจ็บ
เนาะ
อืม ข้อยเคยนั่งแล้วแนวนี้ค่ะ
อืม สบายดีทั้งเจ็ดสิบแปดท่านนะจ้าสบายดีจ้า
ก็เพอหันก้นโพเนาะ
อืม
แนวนี้นะเสียนไปเสียนมาก้นโพ
คันเราเฮ็ดนั่นน่ะสับๆๆๆๆปากนี่สิอยู่นุ่มกว่า
บ่
นุ่มกว่าอันนี้อีก
อืม
แต่ว่าตัวนี้มัน
ซับได้บ่ล่ะ บ่ได้แล้วเนาะ
บ่ได้คันเราปูนี่แล้วแล้วเดะ
ได้แล้ว
นี่ก็บิดอยู่เห็นบ่นี่
อืม นี่บ่อนวิดนี่ นี่แหละมันสิเจ็บเลยนั่นน่ะ
มันได้ผู้ซื้อก็บ่เลือกเฮียนเดียวเนาะ
อืม
อ่ามันมีอันเดียว
เดียวนี้บักหลายนึงเนาะ
บ่บ่มีบ่เห็น
เคยเห็นอยู่ใด ป้าเอ้ยไปสวรรค์หากมากับตูหันเห็นอยู่
น้องเมฆน่าจะกลับหัวแล้ว
บ่ คือบ่ได้เห็นนะ
ว้าวไปเต็มทางสิ
จักอยู่ซิเลอเดะอันนั้นค่ะ อ่านดู
น้องเมฆน่าจะกลับหัวแล้วจ้า ท้องเริ่มลงต่ำแล้วจ้า ลงแล้วพี่น้องเนาะเบิ่งทางหลังก็ฮู้เบิ่งทางหลังแล้วฮู้เลยว่าท้องลงแล้ว
เบิ่งเบิ่งทางหลังนี่แฮ่งกะเต็ง
ท้องอ้นใหญ่ลงแล้ว สบายดีจ้าสาวๆสบายดีจ้า พี่อาพีท
แต่เจ้าเอิ้นอาพีช
ไลฟ์สดอยู่เด้ อสาวคนสวยเอ้ย
ลาน้อยเอ้ยนางและเอิ้นตามพี่อลิสไดเลาก็ขานเสย
เอออลิส
เอิ้นตามเบอร์โอนเฮาว่าพี่อลิสอลิสเลย
แม่นแหละ
เพิ่นว่าชอบชอบว่ะ
ข้อยนี่นะเปลี่ยนชื่อฮะ
บ่เป็นหยังติเปลี่ยนชื่อหั้นเนาะม่วนอยู่
ไลฟ์สดน้ำอ้นน้อยก่อนเด้อแล้วจังคุยกันเฮาหั่น
ม่วนเลย เพิ่นค่าไลฟ์สดอยู่เด้อพี่อลิสเด้อได้หยังกินแรงแรงจ้าสาวๆเอาเดี๋ยวหันกล้องไปให้เบิ่งหนุ่มๆอีกเด้อจ้าอ้าวหนุ่มๆเฮ็ดกินหยังทางหลังปิ้งเป็ดพี่น้องเอ้ยไอ้กะหน้าเพิ่นปิ้งเป็ดเด้อจ้า
อ้าว
อาอลิส
ก็ม่วนแล้วจ้า
กะม่วนแล้วจ้า
ม่วนและอลิสข้อยว่า
อลิสก็ม่วนแล้วจ้า
ชื่ออันชื่อคนชื่อคนเมืองนอกเนาะ
<laughs>
อลิสชื่อเรานะอภิสราชื่อเรา
สาวแปงอายุเท่าไหร่คะ
สาวแป้งอายุสามสิบเก้าปีเด้อจ้าพี่น้องเอ้ยหาแต่ว่าหน้าเหี่ยวเหี่ยวเลย
สามสิบยังแจ๋ว โอ้เหี่ยวบนใดเด้
เหี่ยวเอ้ยเบิ่งในกว่าคอนี่เอ็นคอฟึ่งอยู่แถวแขนแฮ่งบ่เป็นตาเบิ่งเห็นแต่เส้น
อ้าวยอมรับยอมรับ
อ้นน้อย
ทางลาวคือ
เดี๋ยวเลิกแปลงจะไม่เห็นได้ป่ะ
อิหยัง คือหมักกินปิ้งเป็ดเนาะปิ้งเป็ดแท้จ้า มันเป็นเมนูพื้นบ้านคือแบบพี่น้องมาทางใกล้ทางไกลก็สิมีเป็ดต้มไก่ประมาณนี้เนาะ
ต้มเป็ดต้มไก่ถือว่าแพงกันสุดๆเลยพี่น้องเอ้ย
ต้มเป็ดต้มไก่ แม่นแพงหักแพงกันสุดๆ
เป็นหยังคะ
เอิ้นสุภาพมาต้มบอกมาตบซ้ายตบขวาให้แหน่จ้าเอื้อยอ้น
โอ๊ย <laughs>
โอ้
โอ้ยข้อยก็อยากตบอยู่หั่นแหละข้อยบอกว่าเอาแม่มาคุยนำข้อยก็ยังบ่คดบ่ยังบ่อันนั้นยังบ่เอามา
<laughs> มีแต่คนสวยๆจ้าขอบพระคุณหลายๆด้วยจ้าหวัดดีจ้าสาวอ้นบ้านเลขที่ท้องบอก
สิเลอ
มันเลขที่เท่าใด
บ้านเลขที่ทอ
สวัสดีจ้าสาวอ้น
ที่ท้อบอก
บ้านเลขที่ทอได้จ้าฝันว่าได้ไปอยู่บ้านสาวอ้นจ้า
เออบ้านเลขที่เจ้าเท่าไหร
สามศูนย์สี่
สามศูนย์สี่เด้อจ้าเดี๋ยวย้ำอีกสามศูนย์สี่เด้อจ้าพี่น้องเลขที่เฮือนโอนใหญ่พี่น้อง
แต่ว่าพันธุ์ใหม่ๆสดๆนี่ค่ะเลขแมวเด้อพี่น้องเด้อ
<laughs> พันใหม่ๆสดๆเลขแมวอีกแล้ว
ตัวใดคือเลขแมวสิบสี่ห้าสี่เก้าสี่
เลขแมวอ่ะมีแมวบ้านแมวป่าอีกได้สิบสี่ห้าสี่เก้าสี่แล้วก็มีสิบแปดห้าแปดเก้าแปด
อ่านเอาโหลดสิบสี่กับสิบแปดนี่
สิฮอดร้อยแล้วบัดนี้ สบายดีทั้งเก้า
นี่เลขที่เกิดนี่
เก้าสิบห้าแล้วจ้ะพี่น้องเอ๊ย
สบายดีโอ้ยสิฮอดร้อยอีบ่มื้อนี้ <laughs> ฮอดแน่นอน
เลขลาวหรือเลขเวียด
เอฟ ซี มาคุยกับแม่ปุ้งมาคุยกับน้องเมฆ
สวัสดีจ้าทุกคน
ออกแล้วพันว่าออกแล้วได้นางอ้นเด้อ
หวัดดีจ้าทุกคนจ้าหวัดดีจ้า สวัสดีจ้า เอฟ ซี ได้ยังกินแรงเนาะมาจะสู่ทุกคนมื้อนี้
พอคนพันว่าออกมาแล้วตัวอ้วนอ้วนเพิ่นว่า
อืม
เป็นตาเออเฮาพันกับแบบอ้วน เป็นตาแพงแท้ว่ะ ออกมาผมแบบสิจ่ออยู่แล้วเนาะ
เอื้อยอ้นคือนั่งเป็นตาเมื่อยแท้น้อ นั่งจั่งซี้แต่วันพู้นแหละ เทิงจั่งซั้นอยู่ <chuckles>
หวัดดีจ้าทัก สามคน กิน ข้าวยังเหมือนว่าสองแสงอ่านด้วยเจ้า
สวัสดีจ้า ทักสามคนกิน กินข้า กิน ข
ข้าวบอก
สิว่าจั่งซั้นแหละ กินข้าว
ข้าวยังจ๊ะ
หยังจ๊ะ
หนุ่มๆเพิ่นปิ้งเป็ดเด้อจ้า
กินเป็ดเด้อจ้าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ค่ะ เบิ่งกึ่นช่อยๆมาผ่านดังอยู่นี่ค่ะ สาวอ้นเป็น เมื่อยๆอีก
อื ม
เพิ่นเลยค่ะ
ที่ได้ไปเอ็นกายอยู่ห้องเด็กน้อย
ไม่กี่
ปวดหลัง
ไม่
วันใกล้คลอดแล้วเพิ่นว่าจ้าขอบพระคุณหลายๆด้วยจ้า
เออ สวัสดีค่ะ
ป้าสมรัก
ป้าสมรัก
พี่อลิศทักทายป้าสมรัก ใกล้แล้วจ้าหนูว่า บอถึงวันที่ซาวดอกคลอดแน่นอนเพิ่นว่าจ้าขอบพระคุณหลายๆด้วยจ้า
แม่ปุ้ง ฝันได้ เลขบ่จ้า
เด็กแมวเลยพี่น้อง
เพิ่นฝันเลขแมวบ่เพิ่นเว้าหั้น
เลขแมวมันหลายค่ะนะ
เด็กน้อยขึ้นไปย่างหลังคา เด็กแมว
เลขแมวก็น่าจะเป็นแมวบ้าน สิบสี่ห้าสี่เก้าสี่พี่น้องเลย <laughs> ใบหัวสิบสี่ห้าสี่เก้าสี่พี่น้อง
นั่นเด้ฮอดร้อยแล้วบัดนี้ เอ้า ลงมาแล้วเนาะ
<laughs> ลงมาแล้วเนาะ
<chuckles>
สแปงกันได้
เอ้า ข้อยท่าเบิ่งฮอดร้อย เห็นหล้าน้อยไล่นำแต่เจ้าแต่เทื่อข้อยท่าลุ้นเบิ่ง
หนึ่งสี่สี่
หนึ่งสี่สี่สิ
เล็กน้อยเนาะ
เพิ่นละหนึ่งสี่สี่หนึ่งสี่สี่
หนึ่ง หนึ่งหนึ่งสี่
สี่ สี่สี่
หนึ่งหนึ่งสี่
หนึ่งหนึ่งสี่
อืม หนึ่ง
หนึ่งหนึ่งสี่แล้วก็หนึ่ง
หนึ่งสี่สี่
ห้าสี่
บัดอยู่ในหน้าจอนี่
หนึ่งเก้าสี่
หนึ่งศูนย์สอง
<laughs> หน้าจอหนึ่งจุดสองสองแสงกันนะ
ข้อยท่าลุ้นว่าฮอดร้อย
<laughs> สบายดีทั้งร้อยสองคนนะจ้าสามคนแล้วสบายดี ทางมาปิ้งเป็ดจนสุก เฮ็ดหยังกินจากสะแปงมากินนำกันอยู่พี่นะ
เด็ก ๆ ไปไหนคะ โอ้ เด็ก ๆ เพิ่นเข้าอยู่ในห้องน้องรุ้งน่ะ
ห้องแอร์แล้วจ้า พี่อลิส สาวอ้นถ้ามีอาการเจ็บหนักไม่ไหวรีบไปโรงพยาบาลเลยนะ
เหยียดหน่อยเด้อ
สะดวกอยู่ดอกจ้าพี่น้องเอ๊ยมันอยู่ใกล้
เหยียดโลดเหยียดมาโลด
ๆ กันแถวเนี้ย
สบายดีทั้งหนึ่งร้อยสิบคนนะจ้าสบายดี แม่ปุ้งกับซีหนาก็คือคือเจ็บท้องเนาะ
เออ
<laughs> เนาะ
นั่งเทิงแนวนั้นแหละซะ เอาผ้าตะโล้คล้อง คล้องใส่หัวเดะ อยู่บ้านนอกเราค่ะ
มัดแส่นะพาพระด้านแล้วก็มัดจะคือคือยังแล้วก็ถ่วงอะไรแบบนี้เขาห้องถ่วง
เพราะว่าช่วง อา
นี่
ทางบ้านนอกเขานะ
เจ็ดบอลไทย คือว่าบอลไทย เอ้าอุปการณ์เตี้ยลงมานะ อืม
สาวแปงอายุเท่าไหร่น้องอ้น
สามสิบเก้า ปีแล้วจ้า
สามสิบเก้าปีหุ่นเพิ่นยังเป๊ะๆเลยพี่น้อง
น้องโมก็ เพิ่นดีใจ เพิ่นเว้าว่าน้องกระบองเพิ่นนั่นสิอันนั้นได้บ่บัดนี้
หนูว่าไม่เกินสองวันแน่นอนค่ะ ดูจากหน้าแล้วจ้าพี่อลิส
ตัวตอนแรกบ่จ๊ะ
โย คันว่าตอนแลงก็ให้ได้กินข้าวกินน้ำก่อนได๋
ได้ออกมาแรกๆเขากาอุ้มให้พ่อพี่แหละครับ
สำคัญนำผู้รับใด๋ ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นเว้า
บอก
รับออกจากมือแพทย์มือหมอนี่ ก็ตามผู้เฒ่าเว้า บูฮานเพิ่นเว้าเนาะ
คลอดโรงพยาบาล
คลอด คลอดโรงบาลปลอดภัยที่สุดนะคะ
ปลอดภัยที่สุดนะคะ ขอให้คลอดปลอดภัยจ้าขอบพระคุณหลายๆด้วยจ้า
ทางลุ่มอีกเด้ แม่ แม่ปุ้งเป็น ได้ หมอเป็นตาเมื่อยน้อ เขาว่า แม่นหยัง
เมื่อยพี่น้องเลย
เหนื่อยอยู่
เหนื่อยขนาดได้เนาะ
เออ
นอนนี่ก็ยังยาก นอนนี่พี่น้องเลย
ข้อยท้องน้อยน้อยก็ยังไปยากมายาก
เพื่อที่จะรับ
อันนี้แม่นหยังท้องใหญ่กะด้อ
เอาปลานะมาขายปลา
ท้องเจ้าบ่ได้ใหญ่ว่าจะถือผ้า
บ่บ่
ขายปลา
คันข้อยท้องส่ำนี้ข้อยย้านข้อยได้สองคนน่ะก็บ่จัก แต่ว่าลูกข้อยออกมามีแต่สามโลพู้นใด
บอก
สามโลปลายใด
ห่วยง่าวห่วยง่าวอยู่บัดตีงน่ะ
อืม
ดิ้นตีนมาดิ้น
อ้าวจูนนี่เด็กๆผม
อืม
ตีงอ่ะ
อืม
อืมอะไรเลย
แม่นหยัง
ห่วยง่าวห่วยง่าวอยู่
มันแข็งแรง เด็กน้อยตีงแรง
อืม
ตีแห้งยัง
อืม
บางทีก็สะเอะตอกๆอยู่นะ
ก็โต
อืม
อืม
เปลี่ยนโซ่แล้ว
เอื้อยอ้นสู้ๆนะคะ ใกล้จะ
อยู่เพื่อนก็ได้
ได้เห็นหน้าหลานแล้ว
อ่า
ค่ะสาวอลิสคนสวย
มักแต่เสียงเพิ่นนี่แหละพี่เสียงเพิ่นเออม่วน
แม่นแหละเสียงหวาน
นิสัยก็ดีเสียง
ท้องใหญ่ คักจ้า
เสียงเขาเว้าม่วน
ฝาแฝดบ่จ้า ไปกวดเพิ่นเว้าว่าผู้เดียวเนาะ
ใหญ่คักแฝดบ่ผู้เดียวเด้อจ้าเอ้า
อืม
อยู่บ้านเฮาก็ว่าผู้เดียว
บัดไปเอาออกแล้วได้สอง
ไปออกแล้วได้สอง
เออ มันเต็งกันบ่หรือแนวใด
เป็นเรา
เว้าเสียงหัวใจมันก็ต้องมีสองอันแหละ
น้องตังกล้วยมาแล้ว
อ๋อ
รักมากมายทุกคนคร
ตัวมา
หัวใจมันก็ต้องเต้นตุกตักตุกตักสองอันเลย
ับ อืม มันก็ คันเราไปกวดมันก็เห็นสอง
มันก็เห็นสองหน่วยเลยหัวใจ
สองหัวใจ
ว่าอันเอื้อยอันนั้นลูกเพิ่นเด้อจ้ะ เขาเว้าเปโกเบิ่งได้แฝด
ออกก่อนหมอนัด
ผู้เดียว เขาเนาะก็ยินเขาเว้านะ
สวัสดีค่ะ น้องตังกล้วย สาวอลิสสบายดีน้องตังกล้วยจ้า
โอ้ย คันเราออกมาสองข่อยสิบ่ได้เชื่อหมอแล้วบัดนี้
เชื่อเจ้าของโลด
กินข้าวหรือยัง ยังบ่ทันกินเด้อจ้าพี่น้องเอ้ยหนุ่มๆเพิ่นยังเฮ็ดกินอยู่
หนุ่มๆยังทำอยู่ หนุ่มๆทำทางหลังพู้นล่ะพี่น้อง
ข่อยเข้าไปเฮือนก่อนเด้อ
อืม
เข้าไปเทิงบ่
เออ
อ้าวโอนก็เข้าไปเทิงแล้วสวัสดีจ้าพี่ตังกวย จะไปเป็นพี่เป็นน้องเนาะ
<chuckles>
เอิ้นไปก่อน
เป็นน้องเด้อเป็นน้อง
เฮาเป็นน้องบ่
อืมเจ้าลาวเขาหันเป็นน้องเจ้า
เออ
เราเป็นน้องเฮา
อืม
เออ
เพิ่นอายุส่ำเท่าภาพว่าเพิ่นเว้า
เออ
เออ โอ้ เป็นน้องดอก
เป็นน้องเนาะคันส่ำบ่ภาพเถอะ
เออ
สวัสดีเด้อจ้าพี่ตังกวย น้องตังกวยคันว่าส่ำบ่ภาพสิเอิ้นน้องเด้อเนาะ
เออ สิเอิ้นน้องเด้อบาดนี้
ไม่กิน
ไม่เกินอาทิตย์นี้แน
เออ
่
ไม่กินนะ
<chuckles>
กูอ่านคอมเมนต์แล้วเนาะ
<laughs> จ้องอยู่
<chuckles> รักครับอ้นน้อย
จ้าขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้าอ้นก็สิได้เอิ้นน้องตังกวยเลยเนาะบัดนี้เนาะ
สาวแป้งเบิ่งแม่ปุ้งแหน่เด้อ โอ๊ย ได้ ๆ พี่น้องเอ้ย
อ่า
เฮือนใกล้ เฮือนใกล้เฮือนถัดกัน คือแม่นางใหญ่เว้าให้ฟังหั้นเนาะ
รักครับน้าแปงเห็นว่าตังกว้ย
โอ เจ้า รักคือกันเด้อ บัดนี้ข้อย
ไป
ข้อยสิเอิ้นเจ้าน้อง น้องตังกล้วยเด้อบัดนี้ คัน
น้องแล้วเนาะคันอายุเออ
คันรู้จักว่าส่ำเว้าภาพแล้วเด้อเพราะว่าข้อยเฒ่าแล้ว
เออ เฮาเลยเอิ้นพี่ตังกวยตังกวยอยู่เออ
เออ
เฮาบ่ฮู้
เจ้าไปตืมอายุให้เลา <chuckles>
<laughs>
สิเลอแล้ว ฮอดเซอแล้ว
ไปช่องจานเลย
ไปทำงาน
ต่อก่อนนะคะ
ต่อก่อนนะคะ ไม่ไว้คุยวันกันหลังไมค์นะคะจ้าขอบพระคุณเด้อพี่อลิสคนสวยแล้วเราจะคุยกันหลังไมค์เลยพี่เด้อ
เออ เจ้าเอิ้นพี่ข้อยเอิ้นน้องเด้อบัดนี้เด้อ
มา จ้า
น้องอลิสเด้อ เพราะว่าข้อย คันว่า น้องอลิสจักปี สามสิบ
สามสิบ
สามสิบ ข้อยลื่นเจ้าหลายแล้ว
เก้าปีจะลื่นเรา
เออ
มาจ้ากินแจ่วปลาแดก ทรงเครื่องเด้อจ้าจ้าขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้า
เครื่อง อืม
รักสาว
เซโน
รักครับสาวเซโนจ้าขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้า น้องตังกวยเอิ้นน้องตังกวยเลยเด้อบาดนี้ หวัดดีค่ะสองสาวจ้าหวัดดีจ้า
สวัสดีค่ะสองสาว
หวัดดีตังหวัดดีจ้าตังกวย
อ่า ป้าสมรัก หวัดดีตังก๊วย
ป้าสมรัก หวัดดีค่ะคนสวยจ้าหวัดดีจ้า
ยายอนง สวัสดีจ้าคนสวย สะโบมาแล้ว
สโบ สบายดี ตอนค่ำๆทุกคนจ้าจ้าสบายดีเด้
จ้า สบายด
อ
ี
ชื่อโบเฉยๆมันวะชื่อน้องโบ
แม่นแหละ
ชื่อน้องโบเฉยๆหวัดดีครับ
สวัสดีครับ น้าตังโก
นะสมรัก
เออน้าสมรัก น้องตังกล้วยเว้าเนาะ
สบายดีบ่าวภาพคนหล่อ
เออ ป่านนี้จั่งเห็น
พวดโพแล้วเจ้านี่เนาะ
สาวอลิสไปเฮ็ดเวียกแล้วจั่งเห็นโผล่มา
เออ เพิ่นว่าสั่งให้ตบซ้ายตบขวาแน่ว่ะ
<laughs>
นี่คือคำสั่งนะ อ้นน้อยเรากดติดตามบ่าวเต้ครับโอ้ขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้าขอบพระคุณหลายๆน้องตังกวย
อันเด้ มาแล้ว
อ่าพี่เอลิสเราจะไปทำงานเด้อบ่าวภาพมาแล้ว
<laughs> บ่าวพามาแล้ว หยุดต่ออีกเนาะ
น้องตังกวยจัดการบ่าวภาพให้พี่หน่อยค่ะ
แน่
อ่าตายบ่าวภาพเจ้าบาทนี่เออสิเมียนคาบเจ้าแล้วบาท <laughs> สิจัดการเจ้าแล้วบาทนี่เออจะเพศยังพิษบ่าวภาพ เออออกมาเสลยเลยเด้อ โอ้ยท้องกับห้องสแปนโกโก้ <laughs> ท้องกับห้องห้องโกโก้อยู่เดี๋ยวอ้นสิไล่ฮอดสามสิบนาทีเดี๋ยวอ้นกับสิลาพี่ลาน้องเด้อพี่น้องเด้อ มาคุยกัน เออตังกวยนี่แหละ สำรุ่นบ่ภาพเนาะ
บ่ภาพเสือน้อยเอ้ย
เออ มีมีบังอาจครับฮ่าฮ่าฮ่าพี่อลิศพี่อาพิษ <laughs> ตังกวย
จัดการเลยค่ะ
จัดการเลยค่ะ <laughs>
ได้รับอันอนุญาตแล้วจัดการเลยน้องตังกวยเอ้ย
โอ้ยเห็นแต่ครึ่งหนึ่งเนาะ
เอาส่ำนี้ก็ได้พอแหละ
เออ สองคนเท่านี้หนึ่ง
เออ
ไล่ฮอดสามสามสิบนาทีเดียวกับศิลาแล้วพอดีหนุ่มๆประเทศกับเขาวแล้วพี่น้อง ป้าอนง ป้าขอให้น้องอ้นคลอดปลอดภัย นะคะ รักอ้นน้อยแม่นางใหญ่ค่ะจ้าขอบพระคุณหลายๆด้วยจ้า เงียบเนาะปกติเสียงกิโลห้องสนั่นหวั่นไหวนะ
อา
มันก็เงียบใครแน่ ตอนนี้ก็สิ
รัก ๆ ทุกคน รัก ๆ ทุกครอบครัวครับ
ขอบคุณจ้า เดี๋ยวคลิปนี้ก็โอนกับแม่นางใหญ่ก็สิครอบครัวสาวผู้ไทยเนาะ
แม่น
แล้วก็ฝากติดตามเพื่อนเด้อพี่น้องเด้อฝากติดตามครอบครัวสาวผู้ไทยเนี่ยเด้อจ้าหมดสุขุสุคนแล้วก็ฝากติดตามกันหน้ากับตาอ้นเนี่ยเด้อพี่น้อง ฝากติดตามเต้เต้สวรรณเขตเนี่ยเด้อขอบพระคุณทุกกำลังใจทุกคำคอมเมนต์คลิปนี้ก็สิได้ลาไปก่อนพี่น้องสบายดีบ๊ายบายสู้ๆนะขอบคุณนะจ้า